สวัสดีค่ะ น้องไอเดีย วันนี้น้องไอเดียมาเที่ยวนะคะ เที่ยวเซเว่นนะคะทุกคน เรียกสิเรียกแม่อายดิ แม่ น้องไอเดีย แม่อาย เรียกแม่ดิ แม่
มามิ
โอ้โห
เรียกมามิไง มามิ
มีที่นั่งด้วยนะคะ
มามิเรียกมามิก่อนเร็วๆเรียกแม่ก่อน
เรียกแม่ก่อนเร็ว แม่ เดีย แม่ แม่
บอกเรียกแม่จะเรียกอาย
มี แม่
บอกเรียกอายจะเรียกแม่ เห็นไหม ถ้าบอกเรียกอายจะเรียกแม่
ทุกคนติดตามน้องไอเดียด้วยนะคะ ตอนนี้น้องไอเดียนั่งได้แล้วค่ะ เตรียมตัวจะเดินแล้วนะคะ แต่ว่าน้องไอเดียมาเที่ยวนะคะ ทุกคน น้องไอเดียมาเที่ยวเซเว่นค่ะ ค่ะ ฝากติดตามน้องไอเดียด้วยนะคะ ไอเดียบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน ไอเดีย บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนแล้ว บ๊ายบาย
พี่คะรถเข็นนี้ขายไหมคะ
อ่ะ มีไอจะขายไอเดียเหรอคะ ไอเดียไม่ไปค่ะ
เออขายไหมคะ ไอเดียถามซิขายไหมคะ
ไอเดียไม่ไปค่ะ
ไม่ไอเดียถามว่าซื้อ
ไอเดียจะอยู่กับพี่ไอ
ไอเดียถามซื้อ
อ๋อ
เห็นไหมไอเดีย
ขอซื้อหน่อยค่ะ ไอเดียจะไป
ซื้อหน่อยค่ะ
นั่งเล่นอยู่ที่
จะไปดูธุรกิจค่ะฟาร์มวัวร้อยล้านอยู่บ้านนะคะ
<laughs> บ้านเพื่อน โอเค
ไปค่ะหมดประโยชน์เอาไปด้วยสิ